สวัสดีครับผมเก่งมารูครับ และในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok Labyrinth NFT นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำสิ่งที่เราควรรู้ก่อนที่เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับอ่าว่ามันพอจะมีอะไรบ้าง พอเรารู้แล้วเนี่ยเราจะได้เก็บเลเวลได้ไวไปไกลกว่าชาวบ้านนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือระบบปาร์ตี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายล่างที่เป็นรูปบวกบวกนะครับอ่าเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับในช่วงแรกนะครับ จริงๆก็คือตลอดแหละ ถ้าเป็นไปได้นะ เราก็ควรที่จะเชิญตัวละครตัวอื่นๆเนี่ยเพื่อเข้าปาร์ตี้ของเรานะครับ เราจะได้ฟาร์มทีหลายๆคนนะครับพอเราฟาร์มได้หลายๆคนเนี่ยเราก็จะเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าระยะเวลาในการจ้างคนอื่นเนี่ยมันจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ อย่างอันเนี้ยของผมอะคือหมดและจ้างไม่ได้แล้ว เราก็กดชาร์จฟรีได้ก่อนนะครับ กดชาร์จฟรีเนี่ยมันจะชาร์จได้สี่ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็สามารถจ้างคนอื่นได้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะจ้างเนี่ยเราก็พยายามจ้างคนที่โหดๆนั่นเองนะ คนที่แบบเลเวลสูงๆอ่าเดี๋ยวผมก็จะ test แบบนี้เลยแล้วกันนะครับอ่าผมก็จะจ้างมาเลยนะอ่ากดมาเลยกดมาเลย อ่าผมก็จ้างมาสี่คนเป็นที่เรียบร้อย เพื่อนๆจะเห็นว่าระยะเวลาข้างล่างเนี่ยมันจะลดไวมากนะครับ ตามจำนวนคนที่เราจ้างนะครับ เราจ้างสี่คนก็เหมือนมันแบบคูณสี่ครับ มันก็หายแบบทีละสี่เลยอ่ะ อ่า แต่ทีนี้ถ้าเกิดเวลานี้หมดมันก็จะจ้างไม่ได้ครับ เราก็ต้องชาร์จอีก เวลาเราจะชาร์จเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกมันจะได้ฟรีสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าสี่ชั่วโมงหมดแล้วเราก็จะต้องเนี่ยมีไอตัวนาฬิกาทรายนะครับ อันนี้เวลาเรากดใช้ก็จะได้สี่ชั่วโมงนะครับ อ่า ผมก็กดไปปุ๊บเห็นไหมเพิ่มมาอีกสี่ชั่วโมงครับ แล้วก็สำหรับใครที่รีบก็มีเหรียญแมวให้กดด้วยนะครับ อ่า หรือใครมีนาฬิกาทรายแบบเทพแปดชั่วโมงสิบหกชั่วโมงก็กดได้นะครับผม เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาในการฟาร์มเพื่อนๆเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้จ็อบได้เงินเนี่ยไวมากเห็นไหมดูที่ด้านซ้ายครับ ขึ้นกระฉูดมากครับ แป๊บแป๊บโอ้โหได้หลายร้อยเลยครับผม และเรายังสามารถบังคับตัวละครตัวอื่นที่เราว่าจ้างมาได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนี่ผมเล่นเล่นเมดเลยนะนี่ อันนี้ไม่ใช่ตัวผมนะครับ ก็คือจ้างเขามานะเราก็บังคับได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมไปบังคับตัวอื่นได้ครับ อ่านะบังคับได้ แล้วก็กลับมาที่ตัวผมครับ ต่อมานะครับก็คือ การอัพ status นะครับผม อันเนี้ยผมแนะนำเลยนะว่าควรที่จะมาทำตรงนี้ก่อนก็คือการปิด auto ตรงนี้ครับ ตอนแรกเพื่อนๆน่ะ จะเป็นติ๊ก auto ตรงนี้ครับ ก็คือเวลาเรา level up ปุ๊บเนี่ย status มันจะอัพให้เลยครับ เพราะฉะนั้นให้เราปิดตรงนี้ครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะอัพมั่วให้เรานะ เราต้องมาปิดก่อนครับอ่าอย่างเช่นแบบเราอยากจะอัพ เราเล่นเวทอย่างเงี้ย เราอยากเล่น INT ล้วนตอนแรก ถ้าเราไม่ปิดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย โอ้โห มันก็อัพมั่วให้เราเลยอย่างเงี้ยครับ อย่างสมมุติผมเล่นแอนเนี่ยผมอยากอัพ AGI Luck ถ้าเกิดผมเปิดไว้ก็โอ้โหเรียบร้อยครับ อ่าแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับใครที่ลืม หรือว่า ปิดไม่ทันนะครับ มันสามารถ re status ได้นะครับผม แล้วก็บอส field เนี่ยเราควรจะฆ่ามันบ่อยๆนะครับ เพราะว่าไอตัวบอส field เนี่ยมันให้ของดีครับ ก็เป็นพวกอีลูโอลิเนี่ยอ่ามันจะ เราจะสามารถเอาของพวกนั้นน่ะ เอามาอัปเกรด อุปกรณ์ต่างๆของเราได้นะครับ เอามาตีบวกนั่นเองนะครับผม ก็ขอเวลาตีบอสสักครู่ อ่าบอสก็ตายเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมครับ มันจะได้อีลูเยอะมากครับผม ทุกๆบวกห้านะครับ มันจะใช้พวกโอลิหรือว่าอีลูในการตีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาฟาร์มกันนะครับ เนี่ยสมมุติอันนี้มีดผมบวกสี่นะครับ มันจะขึ้นบวกห้ามันจะต้องใช้โอลิห้าก้อนอย่างเงี้ยครับผมเป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็จะใช้เซนีในการอัปเกรดปกตินั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ร้านค้าเนี่ยเราควรที่จะเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะ Secret Shop นั่นเองนี่ พยายามมาดูครับ เพราะว่าอะไรมันมีของดีครับ บางทีเนี่ยมันมีการ์ดค้างคาวแดง อันนี้ผมแนะนำเลย การ์ดค้างคาวแดงเนี่ยดีมากครับ มันจะช่วยทำให้เราฟาร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะมันจะ ดูดเลือดนั่นเอง เราจะไม่ต้องใช้ skill First Aid ในการฟาร์มเลยเออไวจัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการค้างคาวแดงนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการ์ดเนี่ยมันสามารถดูดเลือดได้นั่นเองนะครับ ก็จะเหมาะแก่การฟาร์มมากๆครับ แล้วก็มันก็จะมีของอื่นๆอีกนะครับ เนี่ยอย่างเช่นพวกโอลิเอามาขายนะครับ แต่บางทีมันก็จะต้องใช้เป็น เหรียญแมว อ่าก็จะมีพวกอาวุธ แล้วก็พวกของครับประดับต่างๆนะครับ นี่ครับแหวน ก็พยายามมาดูตลอดนะครับผม ส่วนร้านธรรมดาเนี่ย เราก็ควรจะต้องมาซื้อของฟรีนะครับ เนี่ยมันจะมีของฟรีทุกวัน เราต้องมากดซื้อนะครับ เนี่ยมีโอ้โหทุกแพ็คเลยเนี่ย มีของฟรีเพียบ ก็อย่าลืมมากดนะครับ ส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่เลยที่เพิ่งเล่นนะครับ นี่เลยครับแพ็ค Starter นะครับ โดยที่แพ็คนี้จะได้อะไรนะครับ ก็คือเราจะได้อาวุธของอาชีพนั้นๆ ประเภทสี่ดาวเลยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ไกลตีได้แรงนะครับ แล้วก็ฟาร์มได้แบบยาวๆเลยครับผมถ้าเรามีอันนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะครับ เกมนี้มีระบบ craft ของนะครับ ก็คือเราจะต้อง craft พวกอาวุธชุดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยขึ้นมาใช้เองนะครับ เนี่ยมีเพียบเลย มีหลายดาวหลายประเภทนะครับ ก็แล้วแต่คุณสมบัตินะ ทีนี้เนี่ยของ craft เนี่ยเราก็ต้องไปสะสมนะครับ อ่าเราก็ลองดูครับว่าเราอยากได้อุปกรณ์อันไหนมันก็จะบอก วัตถุดิบด้านล่างนะครับ ว่าเราเนี่ยจะต้องหาอะไรมาบ้าง เราก็คลิกที่วัตถุดิบนั้นนะครับ มันก็จะมีเขียนเลยว่าได้จากไหนนะครับ ก็ลองดูครับผม บางทีก็ได้จากพวกร้านค้าลับอย่าง Stardust อย่างเงี้ยก็ได้จากการย่อยอุปกรณ์นะครับ เป็นต้นก็เดี๋ยวลองย่อยให้ดูครับ อ่าเห็นไหมก็ได้ Stardust มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับ ก็คือเรื่องของการตีบวกนะครับ เกมนี้เนี่ย เวลาเราจะตีบวกเนี่ยเราก็คิดดีๆนะครับ เพราะว่าเราตีไปแล้วเนี่ย มันโอนไปอุปกรณ์ถัดไปไม่ได้นะครับ ตีอันไหนก็ได้แค่อันนั้นนะครับผม เพราะว่ามันก็ใช้เซนีแล้วก็อีลูโอลีค่อนข้างเยอะนะครับอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็หาได้เรื่อยๆครับพวกนี้ ทีนี้มาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับ skill เนี่ยในแต่ละคลาสอาชีพเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกไม่ค่อยเยอะครับเนี่ยอย่างสมมุติของผมเป็น Assassin นะครับ Novice มีสองเนี่ย Thief มีสี่แล้วก็ Assassin ก็มีอีกแค่สี่ครับ ก็คือมีไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ามันสามารถอัพได้สูงสุดถึง สามสิบ เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าอันไหนเนี่ย skill อันไหนเหมาะกับเรานะครับ เราอยากเล่นสายนี้ก็อัพอันนั้นได้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะสำหรับใครที่แบบอัพผิดแล้วทำไงดีก็ไม่ต้องกังวลครับ เดี๋ยวเวลาเราเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ re skill ให้เรานะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราควรรู้ก่อนเล่นเกมนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับหากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม